สวัสดีค่ะทุกคนก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ming r e e n Channel กันนะคะตอนนี้เราอยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Assassin นั่นเองเพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะเพราะว่าตัวเกมนี้มีบน PC มาก่อนนั่นเองค่ะแต่นะ่าเสียดายสำหรับฝั่ง Android นะคะตัวเกมนี้มีแค่ใน iOS เท่านั้นและลองรับแค่ iPhone 15นะคะแล้วก็พวก iPad iPhone 1 4นะคะอดเล่นนะตอนนี้แอดมินเล่นใน iPad นะคะก็สามารถเล่นได้เอาล่ะค่ะไม่บูพามนำเพลงเราไปเล่นกันเลยดีกว่า You asked me once about this memory. I lied. I told you it was lost. I worried the wrong lesson would be learned. But this man lived many lives, and he has much to teach us. Of course, when he came to us, he was little more than a common thief, scrambling to survive on the streets of Baghdad, dreaming of a better future. Not just for himself, but for all those he saw suffering on the margins. For while he lived in a golden age, at the heart and the height of the Abbasid Caliphate, scratch its gilded surface and you'd find a rot beneath. The Order of the Ancients fought to rise and spread their cruelty through the land. The Hidden Ones, as we were known then, resisted. Striking at our enemy from the shadows, an eternal struggle. Centuries ago, he was at its heart. Basim ibn Ishaq. He honored the creed, he challenged it, so must we. We have it in all of us to mistake the shadows we walk for the light we serve. The time may come when we will be tested as he was. I fear that time is coming soon. Busy, Breathe. Was it the genie again? And what did our friend want this time? To strip the stone, any hawk or hammer by going a hamper, and then him took him in and in. Never has much to say, yet it leaves its mark. Hardly I... original. เอาล,ละเราเข้าสู่ตัวเกมเพลยกันแล้วนะคะเมื่อกี้กดค้างไาแล้โอเคดูเบ,บรอบๆนะคะภาพสวยมากๆดกว่าเล่นในบน PC กันเลยนะแต่อาจจะมีแอบกระตุกนิดนึงนะคะเพราะว่าหนักเครื่องอยู่โอ <okay, S 3> เคแล้วก็กดตามเนื้อเรื่องกันได้เลยค่ะ มุมทางซ้ายนะคะก็จะบอกว่าเราควรจะไปที่ไหนคือออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็เดินออกไปออกมาแล้วคือแบบรายละเอียดชัดเจนมากค่ะใครที่มาแอปแฮปนะต้องรีบไปดาวน์โหลดเลยนเออทุกคนลืมบอกนะคะว่าอันนี้จะเป็นแค่เดโมเท่านั้นตัวเกมเต็มก็จะมีการเสียตังค์นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกวิธีการเล่นเราเลยวทาง,งางข้างขานะคะจะเป็นอินเทอร์เฟสต่อยนะคะเตะหรือว่ากระโดดนะโอเคเราเดินตามไปก่อนโอ้ภาพจัดมากโอเคเดินไป ตรงนี้เขาก็จะค่อยๆเริ่มสอนเราในการที่จะปีนพวกตึกต่างๆนะคะอันนี้ก็เดิน<อ>เดินไปได้เลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวตกเกมเขาเดินให้อัตโนมัตินะเราเพียงแค่เออ move นะคะแล้วก็กดกระโดดแค่นั้นเองเนี่ยเดินไปที่กิง่งเนี่ยมันก็จะให้ละพระวคือคือกดกดกดจอสติ๊กได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็คอยกดกระโดดแค่นั้นเองแต่วเขาก็จะปีนไต่ไต่เขาเองนะโอเคโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประดชิบปีนต้นไม้เออเออภาพสวยมากไม่รู้จะชมยังไงดีไปไปไปเลย ตามไปเราปีนผิดนะต้องแม่นเนวยนะทุกคนมาทีการมาคับมันก็ยากนิดหนึ่งด้วยต้องคอยควบคุมจอสติกให้ดีเลยอะถ้าไม่แม่นเนี่ยเนี่ยมันก็จะไปข้างๆเลยนะคะโอเคเอาไหมเอาไหมไปตรงนี้ชึบขึ้นไปไหนเอาแล้วกันง่ายสุด Follow เนี่ฮาลน,นะคะ <About S 1> <c oughs> โอเคเป็นแนวเป็นคัสซีละ I am only looking out for you, yes. i is no. But it is such crowds. Something important must be happening. <laughs> the Khalifa has been summoned to the Winter Palace. It is surely his wealthy retinue that drives this crowd. ตรงนี้แอดมินก็โซนนิดนึงนะคะปีนไปนู่นทั่วไปเลยเขาให้ตามคนที่ชื่อเนฮาวไปนะคะ เขาก็จะสอนวิธีการเล่นไม่ว่าจะเป็นงานอพวกจู๊กส,กสหรืออะไรเง ah, ี้ยแล้วเราให้นางบอก <A S 1> บอ,ก our อะไราเอาล well. ะน้องก็จะคอยสั่งแล้วนะคะนี่ทางด้านซ้ายก็จะเปลี่ยนเควสแล้วนะให้เราได้ทางอื่น นี่คือให้ไปเก็บตังค์นะคะบนโต๊ะนั่นเองจะพูดว่าเก็บก็ไม่ถูกนะขโมยนั่นเองค่ะทุกคนโอเคเราก็ย่องย่องไปยิบเลยนี่มีปุ่มกดค้า,างโอเคเอามาละเรียบร้อยแล้วก็ตามนางต่อนะฮะนางก็จะสอนวิธีการขโมยเงิน I will pick them keen eye agile out formidable A and an agile hand A formidable duo าาอ่ะแหละตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วไป,ปขโมยเงินที่คนเลยนะ,ะนี่ต้องสเตลท์นะคะค่อยๆยองไปเออเขาก็สอนไปที่ให้อันนี้เข้าไปก่อนรูปแล้วค่อยกดตามจังหวะเรื่องๆอ,อันนี้บอกเลยว่าแอดมินพารนะคะทุกคน <laughs> ยังกา <laughs> ไม่ดูเอ้ยผิด <laughs> ต้องกาจ,จง <laughs> ังหวะให้ดีนะคะไม่งั้นเขาจับได้นะเนี่ยอือจับได้แล้วเนี่ย เล่นครั้งแรกนะคะมันอาจจะเงยงดังนิดนึงอะแต่เขาคมก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะโอ้โดนโดนพวกทหารอันนี้เออจัดเลยเห็นยังเห็นแล้วขโมยจัดเลยแบกแบกเลยแครี่เลยแครี่เออแบกทิ้งตายโอเคตาดมาที่นี่นะคะลองทำอีกรอบหนึ่งคราวนี้น่าจะได้แล้วแหละ ได้จังหวะจึ๊บเออได้แล้วโอเคหาเลกีสำ <Well done. S 2> เร็จเมื่อเรา <of S 2> ทำเสร็จนะคะนางก็จะให้เราปีนไปหาคนที่ชื่อว่าเดวิสนะคะตามเออจุดหมากที่เขาให้กำหนดให้เลยอันนี้มูฟก็กดไปเลย <Wow. S 2> สนุกตรงปีนนี่แหละคะ่ะทุกคนคือไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรมากเลยก็กดมูฟแล้วก็กระโดดแค่นั้นไปแล้วเออตามมานี่เลยลวกัน <laughs> โอเคกาละชึบปีนตึกต่างๆลืมบอกอีกอย่างหนึงนะคะเพื่อนๆเห็นแถวข้างล่างไหมสีขาวๆก็อันนั้นคือสเติร์มินาในการกระโดดนะคะถ้าเหนื่อยมากๆก็จะทำให้เราเสียเลือดได้เลยนะโอเคเราก็ถึงที่เป้าหมายแล้วเ <c oughs> ข้าไปในบ้านได้เลยะคะ่ะ <c oughs> พบกับคนที่ชื่อว่าเดวิสอันอนี้แอมินก็จะกดค้างเช่นเดียวกันนะคะให้เห็นตัวเองเพลงใครที่อ่านในเรื่องก็ไปดาวน,นะะ์โหลดกได้ เรายังสามารถไปคุยกับพวก n p c ต่างๆได้นะคะก็อาจจะเป็นพวกเรื่องเสริมอะไรเนี้ยมาให้เราได้เล่นด้วยอันนี้แอดมินลองกดดูนะก็คุยได้คุยได้หลายคนเลยนะคะโอเคเราไปที่เรื่องแรกดีกว่าหลังจากเรารับภารกิจมาค่ะแท็บทางซ้ายก็จะเปลี่ยนคือให้เราขโมยเลเจอร์นะคะแอดมินไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะนี่ก็กดตามในเรื่องไปเลย คราวนี้แหละค่ะเราจะได้สเตลจริงๆแล้วโอเคแอบในพุ่งยานี่เป็นเกมแหงนี้เลยนะทหานก็จะคุยกันโอเคได้ยินนี่จะสอนวิธีการสเตลนี่โอเคมอบก่อนพางตัวจุ๊กหมาปุ๊บก็จัดเลยโอเคใช่ไหมตื๊บตื๊บเลยตื๊บๆเออ บแบกศพหนีก่อนนะเดี๋ยวมันจับได้โอเคชิบว,<ฮ>ว,ว,วัางคือวัางวัางไงววนะโอเครายต่อไปจะเป็นใครเราค่อยๆย่องไปนะคะสามคนนะไม่ได้หรอกทางซ้ายมีตัวหนึ่งโอเคเดียวๆด้วยเตินไปติดโอเคค่อยๆ ค่อยๆย่ยองย่องแล้วก็จัดเลยเอาเอาพี่แพ้่เจอมันจะว่ะว่ายอุ้ยระวังด้วยนะทุกคนสเตล์แตกนี่คือโดนฟันเลยนะอุยอ้ยอุย้ยอุ้ยนี้ดูเลือดดิโอ้ไม่ไหวแล้วเราไม่มีแรงสเตล์แตกเช่เออเรียบร้อยทุกคนโอ้โหหมดสภาพเลย อันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นความพิพาดของแอดมินเองคือสเตลแตกนั่นเองค่ะก็จะมีจุกๆแบบนี้นะและที่สำคัญนะทุกคนเล่นตายแล้วต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยค่ะโอ้โหแล้วเนื้อเรื่องยางยาวอ่ะก็ใครที่อยากจะลองนะคะใครมี iPad หรือว่ามี p p o o n รุ่นใหม่ๆนะคะก็เล่นได้ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะมาซามาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ